ใครจะไปคิดวะฉลองวันเกิด 26 ปี ด้วยการเป็นไมเกรน ปวดหัวมากกว่าจะนอนได้ นี่น้องชายเราเองค่ะ ของขวัญวันเกิดก็พามาฝังเข็มครอบแก้วแก้ปวดไมเกรนนอนไม่หลับซะเลย เห็นคนบอกว่าได้ผลจริงก็เอาน้องชายมารีวิวให้ดูไปพร้อมกันเลยค่ะ อาวาไปที่ห้องตรวจกันเลย
แบบปวดหัวมากนอนไม่หลับเลยแล้วก็ปวดกระบอกตาแบบตอนกลางคืนก็ชอบแบบคลื่นไส้อะไรเงี้ยครับ
น่าสงสารจริงๆทรมานน่าดู ก็ไม่คิดเนาะว่าอายุแค่เนี้ยจะเป็นไมเกรนนึกว่าต้องอายุเยอะ แต่จริงๆแล้วไมเกรนเนี่ยพบเยอะในวัยรุ่นมากกว่าด้วยซ้ำคุณหมอก็บอกว่าอาจเกิดได้จากหลายสาเหตุเลย ก็ต้องมาให้คุณหมอวินิจฉัยกันนะคะ เพราะว่าหมอจริงที่เนี่ยบอกว่ารักษาที่ต้นเหตุของแต่ละคนเลย คุณหมอก็จะตรวจลิ้น
บ่งบอกว่าเลือดไหลเวียนไม่ดีนะคะ แล้วก็รูปลิ้นเนี่ยมีความบวม แล้วก็มีรอยฟันบ่งบอกถึงว่าการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ แล้วก็ปลายลิ้นเนี่ยมีความแดงหน่อยเนาะก็บ่งบอกว่ามันมีความร้อนในร่างกายค่ะ
บอกถึงคุณภาพชีวิตได้ขนาดนี้ได้เหรอเนี่ย ต่อมาคุณหมอก็แม้ตรวจชีพจรนะคะ คุณหมอรู้ได้เลยว่าพักผ่อนไม่เพียงพอจริงๆแล้วก็เหนื่อยง่ายด้วยค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเปลี่ยนชุดเป็นนินจากัน นี่คุณหมอเชอรี่ดูแลดีมากแล้วก็เก่งมากด้วย เริ่มฟังกันแล้วค่ะตื่นเต้นแทน และหลายคนอาจสงสัยฝังเข็มจะช่วยได้ยังไงอะฟัง
ลดความเครียดขับความร้อนในร่างกาย ปรับสมดุลในร่างกาย ให้เลือดมันเลี้ยงไหลเวียนดีขึ้นปุ๊บการนอนหลับมันก็จะดีขึ้น
บอกเลยช่วยได้จริงเห็นมาหลายคนแล้วลดเอฟเฟกต์การใช้ยาได้ดีมากๆด้วย คนกลัวเข็มบอกเลยอันนี้ชิลกว่าฉีดยาเยอะเพราะว่าเข็มเล็กมากน้องชายไม่ร้องสักแอะยังไม่หมดค่ะในเซ็ตก็จะมีกระตุ้นไฟฟ้าแล้วก็ครอบโคมอินฟราเรดให้ด้วย
รักษาครบเซตเฟลอร์
โอ้โหนอนหลับกันไปเลยทีเดียว ฟี่ตื่นค่ะครอบแก้วต่อบอกเลยอันเนี้ยฟินมากเสียงแก้วจะดังปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลือดไหลเวียนดีไปทั่วร่างกายแน่นอนถอดแก้วออกก็จะได้สีที่บ่งบอกความเป็นตัวเราบอกสภาพในร่างกายเรานี่แหละค่ะของน้องชายก็คือจางมากเพราะว่าเป็นเลือดจางอยู่แล้วด้วย เสร็จแล้วน้องชายถึงกับพูดว่า
Nice.
เสร็จแล้วก็มาต่อกันที่คาเฟ่ชาจีนของคลินิกเลย มีครบชาร้อนชาเย็นขนมอาหาร แต่ทางเราได้ชาฟรีเพราะว่ารวมไปในเซ็ตไมเกรนแล้ว เป็นชาช่วยให้นอนหลับอ่ะเชิญคุ้มมากจริงๆอาทิตย์หน้าเนี่ยมาทำด้วยแน่นอน เพราะว่ามาง่ายด้วยตรงข้ามมอเกษตรนี่เอง ดีจริงทุกคนต้องมาลอง